สวัสดีค่ะ ดิฉันมินตาธนสุทธิเวชนะคะ จะมาแนะนำสาธิตสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคไหล่ติดที่ยกไหล่ไม่ขึ้น เจ็บไหล่ปวดไหล่ ทุกๆท่าน หายได้ใน7 วัน โดยที่ไม่ต้องหาหมอและไม่ต้องกินยา ใดๆทั้งสิ้น ท่าที่1นะคะ นอนตะแคงตามสบายค่ะ ยก แรกๆจะยกได้ไม่ถึงหู แต่ยกไปยกไปสักพัก ก็จะได้ถึงหู ถ้ายกได้ถึงหูก็ยกให้ได้ถึงหูเลย แต่ถ้ายกไม่ได้ถึงหูก็เอาเท่าที่ได้ ขึ้น ขึ้นลง ขึ้นลง ประมาณ ขึ้น20ลง20แล้วท่าที่2หมุนแขน หมุนแขนไปทางใดทางหนึ่งก็ได้ นับ แรกๆก็นับไป20หมุนไป20และหมุนกลับอีก20พอเวลาที่ทำได้แล้ว ก็เพิ่มจาก20เป็น50ไปกลับ100ทำวันละ 2 ถึง 3 รอบ เช้าเที่ยงเย็นก็ได้ ว่างตรงไหนนอนตรงไหนทำได้ตรงนั้นเลย สลับ ข้างไหนเจ็บทำข้างนั้น ข้างที่ไม่เจ็บไม่ต้องทำ แล้ว พอ ยกแขนได้จนถึงหู เราหมุน หมุนให้สุด ให้สุดแนบหู ไปกลับ100เหมือนกัน ทำได้อย่างนี้ประมาณ1สัปดาห์ รับรองว่าหายเป็นปลิดทิ้งสำหรับผู้ที่เป็นโรคไหล่ติดทุกท่าน ขอให้ทุกท่านหาย ป่วยจากโรค ไหล่ติดทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ